ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអកលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวัน โดยดิฉันรองศาสตราจารย์ประยูร ทรงศิลป์ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนำพืชผักมามอบให้กับท่านผู้ฟังเป็นประจำทุกวันนะคะ ในครั้งที่แล้วเป็นพืชผักที่กินดอกนะคะ ก็คือหัวปลีค่ะ วันนี้เรากินต้นอ่อนดีกว่านะคะ ศัพท์มามอบให้กับท่านผู้ฟังในวันนี้ก็คือ หน่อไม้ค่ะ คำว่าหน่อไม้ ภาษาเขมรออกเสียงว่า ตุมเปียง ตุมเปียง แปลว่า หน่อไม้ เป็นคำสองพยางค์พยางค์ที่หนึ่งตุม พยางค์ที่สองเปียงนะคะ ตุ่มเปียง แปลว่าหน่อไม้ ลองฟังตัวอย่าง ตุ่มเปียงเมียนจรานประเภท ตุ่มเปียงเมียนจรานประเภท แปลว่า หน่อไม้มีหลายชนิด บองสเรยจัดตุ่มเปียงเจียบันเตียเจียบันเตียบันเตีย บองสเรยจัดตุ่มเปียงเจียบันเตียบันเตีย พี่สาวฝานหน่อไม้เป็นแผ่นๆ นี่สงสัยจะเอาไปต้มแล้วนะคะ กวดหนึ่งทเวอสำลอตุ่มเปียง กวดหนึ่งทเวอสำลอตุ่มเปียง เขาจะทำแกงหน่อไม้เห็นไหมคะ พี่สาวฝานหน่อไม้เป็นแผ่นๆ เขาจะทำแกงหน่อไม้ค่ะ เนียสรกนวมคเนียตือจีกตุ่มเปียง เนียสรกนวมคเนียตือจีกตุ่มเปียง ชาวบ้านพากันไปขุดหน่อไม้ ตุ่มเปียงมวยกิโลทลายปนมาน ตุ่มเปียงมวยกิโลทลายปนมาน ประโยคนี้ไม่ต้องแปลให้กับท่านผู้ฟังคิดว่าท่านผู้ฟังคงพอจำได้นะคะ ถามราคาใช่ไหมคะ ตุ่มเปียงมวยกิโลทลายปนมาน หน่อไม้กิโลละเท่าไหร่นะคะ ตุ่มเปียงจรัวเมียนเจียจู ตุ่มเปียงจรัวเมียนเจียจู แปลว่า หน่อไม้ดอง มีรสเปรี้ยว ภาษาเขมรมีสุภาษิตที่เกี่ยวกับหน่อไม้นะคะ เขาบอกว่า ตุ่มเปียงสนองหรือเสย ตุ่มเปียงสนองหรือเสย แปลว่าหน่อไม้ตอบแทนไผ่นะคะ หมายความว่าลูกหรือลูกศิษย์เนี่ยตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่หรือครูอาจารย์นะคะ ก็เหมือนหน่อไม้เนี่ยมันแทงหน่อขึ้นมาตอบแทนต้นไผ่นั่นเองนะ คำว่าหน่อไม้ คิดว่าท่านผู้ฟังคงจำได้นะคะ ง่ายๆค่ะ ตุ่มเปียง ตุ่มเปียง แปลว่าหน่อไม้ค่ะ วันนี้ท่านผู้ฟังได้พืชผักไปอีกแล้วหนึ่งคำนะคะ ติดตามรายการของเราต่อไปนะคะ จะมี พืชผักอะไรมามอบให้กับท่านผู้ฟังอีกค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ จ้าโซมโกรุบเลีย
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา